มาแล้ว มีกระจกประหลาดบานหนึ่ง กระจกบานนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างที่ดูดีและสวยงาม ให้ดูอัปลักษณ์ หากของที่มันส่องเป็นสิ่งไร้ค่าและน่าเกลียด มันก็จะยิ่งขยายความน่าเกลียดให้เพิ่มขึ้น คนที่สวยที่สุด กลายเป็นคนน่าเกลียดน่ากลัว ใบหน้าอาจบิดเบี้ยวจนจำไม่ได้ แต่แล้วมีอยู่วันหนึ่ง กระจกบานนั้นก็แตกออก มันกระจายออกไปเป็นร้อยล้านชิ้น ความชั่วร้ายของมันทวียิ่งขึ้น เศษกระจกบางอันเล็กกว่าเม็ดทรายด้วยซ้ำ มันบินว่อนไปทั่วโลก บางชิ้นเข้าไปอยู่ในตาคน ทำให้พวกเขาเห็นอะไรบิดเบือนไปหมด ทำให้มองเห็นแต่สิ่งชั่วร้าย เศษกระจกบางชิ้นเข้าไปติดอยู่ในหัวใจ อยู่ในหัวใจใครบางคน ทำให้ใจเย็นชา เพราะมีก้อนน้ำแข็งติดอยู่ ต่อให้เศษกระจกจะเล็กแค่ไหน แต่อำนาจของมันยังคงร้ายแรงเท่ากับกระจกทั้งบาน และเศษกระจกจำนวนมากยังคงล่องลอยอยู่ในอากาศ
ก็เพราะราชินีหิมะนั่นแหละที่จับตัวไป
แล้วเขาจับตัวไปทำไมอ่ะ
ไม่มีใครรู้ว่าราชินีหิมะจับตัวคนไปทำไม แล้วก็จับไปไว้ที่ไหน
หรอ แล้วเขาจะมาที่หมู่บ้านของเราไหมอ่ะ
อันนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เกอร์ด้าไม่ต้องกลัวนะ ถ้าสมมติว่าราชินีหิมะเขามาที่หมู่บ้านของเรา ฉันน่ะจะช่วยเกอร์ด้าเอง
ฉันว่าเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่านะ
เรื่องเนี้ยสวยกว่าไนกี้
ใช่
อะไรอ่ะ
ราชินีผึ้งจ้ะ
ราชินีผึ้งเหรอ แล้วเขามีการเลือกราชินีกันไหม
คุณยายฉันเล่าให้ฟังว่ามีนะ ราชินีผึ้งเนี่ยตัวใหญ่ที่สุดเลยล่ะ แล้วก็ไม่เคยบินลงมาแตะพื้นดินเลย มันจะบินบินบิน เข้าไปในเมืองนู่นน่ะ แล้วก็ไปเกาะตามหน้าต่าง ฉันว่ามันแข็งติดอยู่แล้วเหมือนกับไม้เลย
ฉันว่าฉันเคยเห็นด้วยนะ
จริงเหรอ แล้วมันเข้ามาข้างในได้หรือเปล่า
มันเข้ามาไม่ได้หรอกเกอร์ด้า แต่ถ้ามันเข้ามานะ ฉันน่ะจะไปจับมัน แล้วก็เอามันมาที่ตะเกียง หิมะจะได้ละลาย มันจะได้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมไง
อ่านกันต่อดีกว่าเด้ ฉันแค่อ่านเรื่องหิมะสนุกมากเลย เด้ เธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเกอร์ด้า แต่เรารู้สึกเจ็บที่หน้าอกอะ
เจ็บที่หน้าอกเหรอแล้วมันเจ็บยังไงอะเด
ไม่รู้ว่าเกอด้าเหมือนมีอะไรเข้าตาเราด้วยอ่ะ
เธอบอกฉันมาสิ เขาเจ็บยังไงอะแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มันไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยอะเด ให้ฉันช่วยเธอยังไงอะ เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า เด เธออย่าเป็นแบบนี้สิ เด ทำไมฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย เธอ ไม่เป็นอะไรแล้วหรอ แล้วนั่นอะไรติดอยู่ที่หน้าอกเธอน่ะ มันใช่เกล็ดหิมะที่ทุกคนเขาพูดถึงหรือเปล่า เดี๋ยวฉันดึงออกให้นะ
ไม่ต้อง แล้วเธอจะร้องไห้ทำไมอ่ะ เธอร้องไห้แบบเนี้ยอัปลักษณ์มาก หนังสือเธอก็เหมือนกัน
เธอจะไปไหนอะ เด เดได้ยินฉันไหม คุณยาย คุณยายพอเห็นเพื่อนหนูบ้างไหมคะ
โอ้ย ยายจะไปเห็นเพื่อนหนูได้ยังไงล่ะจ๊ะ เพื่อนมันไม่มีจริงในโลกหรอกนะ แม่หนู มากินเชอรี่ในสวนของยายดีกว่าไหม มีเต็มสวนเลย
หนูไปไม่ได้ค่ะคุณยาย
มาเถอะจ้ะ
หนูไปไม่ได้จริงๆนะคะ
บอกให้มาไง
หนูต้องไปช่วยเพื่อนของหนูค่ะ
บอกให้แกมานี่ไง
ถ้าหนูไม่ช่วยเขา เขาต้องตายแน่ๆค่ะ หนูเป็นคนเดียวที่จะช่วยเขาได้
อ๋อเหรอ งั้นแกก็ไปสิ ไป รีบไปช่วยเพื่อนแกเลย หวังว่าจะช่วยได้นะ
หนูขอโทษค่ะคุณยาย เพื่อแทนคำขอโทษ หนูขอให้หนังสือนี้ไว้กับคุณยายนะคะ เผื่อมันจะช่วยให้คุณยายคลายเหงาได้บ้าง โอ้ คุณยายสวยจังเลยค่ะ
แม่หนูใจดีจริงๆเลย หนูรอยายสักเดี๋ยวได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ จุดมันยังไงล่ะคะคุณยาย คุณยายคะ
ชิงช้าไม้อันหนึ่งแขวนอยู่บนต้นไม้ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
สวัสดีจ้า ฉันมาตามหาเดย์นะเธอพอจะเห็นเขาบ้างไหม
อยู่บนต้นไม้ เด็กผู้ชายคนหนึ่งไกวชิงช้า ชิงช้าไม้อันหนึ่งแขวนอยู่บนต้นไม้
ทำไมเธอไม่ตอบคำถามฉันเลยล่ะ
เด็กผู้หญิงหนึ่งคน เด็กผู้ชายหนึ่งคน ชิงช้าไม้โลไปโลมา เด็กผู้หญิงหนึ่งคน เด็กผู้ชายหนึ่งคน
เธอนี่
ชิงช้าไม้อันหนึ่ง
ดูเป็นดอกไม้ที่ไม่มีความสดชื่นเอาซะเลย
แขวนอยู่บนต้นไม้ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนชิงช้า ชิงช้าไม้โลไปโลมา
น้ำเนี้ย
เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
จะช่วยเติมความสดชื่นให้เธอเองนะ
นั่งอยู่บนต้นไม้ เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าเหมือนเธอมาตามหาใครนะ
ฉันมาตามหาเดจ้ะ เธอพอจะเห็นเขาบ้างไหม
ฉันเป็นต้นไม้อยู่ในดินที่นั่นมีแต่คนที่ตายแล้ว เดย์ไม่ได้อยู่ที่นั่น บางทีถ้าเขาถูกราชินีหิมะจับตัวไป เขาอาจจะอยู่ที่แลปแลนด์
แลปแลนด์
ใช่ เพราะที่นั่นมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี
ฉันจะไปตามหาเดย์ที่นั่น
แต่ที่นั่นมันอันตรายมากเลยนะ
ยังไง ฉันก็ต้องไปช่วยเพื่อนของฉัน
ถ้าเธอจะต้องไปจริงๆ รับนี่ไว้นะ มันจะเป็นแสงสว่างช่วยนำเธอกับเพื่อนกลับบ้านอย่างปลอดภัย โชคดีนะ
ขอบคุณจ้า เด ในที่สุดฉันก็ตามหาเธอพบ เธอไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม เด ทำไมเธอไม่คุยกับฉันเลยล่ะ แล้ว นั่นอะไรติดอยู่ที่หน้าอกเธอเด แต่เธอไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะดึงออกให้เธอเอง เจ๊ รีบออกมาแล้ว จะเอาเพื่อนหนูไปไหนอะ อย่าไปนะ
ตะเกียงนี่จะช่วยให้รู้ว่าเพื่อนปลอดภัย
ฉันจะช่วยเธอเอง
โรด้า
เธอไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม รีบหนีกันเถอะเบ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขอเชิญเจ้าของ production ทั้งสอง production ตรงด้านหน้าเลยครับ เดี๋ยวให้เจ้าของ production แนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ปลาค่ะสุชยาทองตันนะคะ ก็ส่ง การแต่งกายและการแต่งหน้าสำหรับละครเวทีเรื่อง Anchor Baby ค่ะ
แล้วต่อไปด้วยครับ
ค่ะมิ้นท์สุนิสราไพบูลย์นะคะ ก็ส่งเครื่องแต่งกายและแต่งหน้าเหมือนกันค่ะ เรื่อง Snow Queen ค่ะ
ครับ ก็ ถือว่า แฟนคลับเหนียวแน่นเลยทีเดียวสำหรับสองสาวป๊อปสองท่านนี้นะครับก็
ค่ะก็ เริ่มจากการที่เราเคยดูเรื่อง Snow Queen ที่เป็นภาพยนตร์มาก่อนนะคะแล้วก็ชอบอยู่แล้ว แล้วพอเราเริ่มไป research เกี่ยวกับมันรู้อะไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่ม ประทับใจ
ครับ
แล้วก็อยากจะเห็นภาพเนี้ยอยู่บนละครเวทีเราก็เลยดึงเรื่องเนี้ยมาทำหยิบมาทำการทำงานก็
ครับ
หนักมากๆเพราะว่า ส่วนมากจะเป็นงานที่ต้องใช้มือเย็บล้วนๆทุกอย่างคือทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ นอนดึกนอนกันไม่ได้นอนก็อย่างเงี้ยค่ะจนเมื่อวานเนาะก็ทำจนสุดๆเลยก็ครูก็แก้กันทุกคนค่ะ
ก็ถือว่าสองท่านนี้แบบเป็นคนที่ทำงานด้วยตัวเองอย่างมากแล้วก็แบบขอเสียงปรบมือให้หน่อย เพราะว่าแบบ แทบไม่เห็นคือเท่าที่ตัวปีนิ้งเห็นเองอะไรเงี้ยยังไม่ได้เห็นว่าแบบเขาจ้างใครเลยก็รู้สึกว่าแบบการที่จะตัดชุดขึ้นมาชุดหนึ่งที่แบบพยายามทำทดลองด้วยตัวเองเงี้ยถือว่าแบบเก่งมากอะไรเงี้ยนะครับก็สุดท้ายแล้วอยากให้ขอบคุณอยากจะขอบคุณใครบ้างอยากจะฝากอะไรไว้บ้างก็ เชิญเลยครับฝากเรื่องนี้
มินก่อนแล้วกันนะคะก็ขอบคุณที่ปรึกษาค่ะพี่แอนนะคะพี่โน่อาจารย์ทุกท่านเลยนะคะที่คอยเตือนคอยเปลี่ยนทุกอย่างทำให้มันดีขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะทุกๆครั้งที่แก้งานจะดีขึ้นทุกครั้ง ขอบคุณครอบครัวค่ะหม่าม้ามัมมี่ขอบคุณมากๆขอบคุณ ครอบครัวทูตอยู่ไหนก็ไม่รู้ singum14 นะคะขอบคุณน้องๆทุกๆคนคืองานมันเร็วมากที่มีน้องๆมาช่วยแล้วก็ถ้าขาดทุกคนไปคือมันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆขอบคุณดุกดิกขอบคุณมากๆถ้าไม่มีดุกดิกซาวทุกอย่างเป็นทุกอย่างของโปรมินนะคะแล้วก็ป๊อกแป๊กนะมาตอนหลังแต่มาแรงมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ